จับโกหกอภิสิทธิ์ย้ำ MOU ปี 43 ไทยเสียประโยชน์ นายกรัฐมนตรีโยนให้ผบ.ทบ.ชี้แจงหลังเขมรไม่ถอนป้ายอ้างฝ่ายการเมืองไม่เกี่ยว สุเทพยันพรรคร่วมไม่มีปัญหาหลังข่าวสะพัดสสรัฐบาลเมินไม่ร่วมงานสังสรรค์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รอบวันทันเหตุการณ์ภาคเที่ยงค่ะ ประจำวันจันทร์ที่ 24 มกราคม 2554 วันนี้พบคุณสุขสันต์กมลสันติโรจน์และดิฉันกรองทองเศรษฐสุดค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับทางด้านพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็ได้มีแถลงโต้ครับหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาทางด้านนายกรัฐมนตรีนั้นได้ออกมาแถลงถึงกรณีคนไทย 7 คนที่ถูกกัมพูชาจับกุมไปโดยทางพันธมิตรนะครับก็ย้ำว่า MOU ในปี 43 นั้นที่ทางนายกบอกว่ามีประโยชน์ต่อทางไทยนั้นไม่เป็นความจริงครับเพราะในข้อเท็จจริงนั้นที่ปรากฏนั้นไทยเสียประโยชน์มาโดยตลอดครับ
ค่ะขณะที่ในวันนี้นะคะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีที่เลื่อนขึ้นมาจากพรุ่งนี้นะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้ตอบคำถามของผู้สื่อข่าวกรณีที่กัมพูชานั้นยังคงไม่ยอมรื้อถอนป้ายที่วัดแก้วสิกขาคีรีนะคะที่มีการประณามว่าไทยนั้นรุกล้ำดินแดนโดยบอกว่าให้ไปถามความคืบหน้าจากทางผู้บัญชาการทหารบกค่ะเนื่องจากเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับฝ่ายการเมืองค่ะ
สระแก้วนั้นเป็นเหตุให้ถูกทางกัมพูชาจับกุมไปนั้นลงไปเพราะไปดูปัญหาเรื่องที่ทำกินของชาวบ้านที่ร้องเรียนมาครับโดยคิดว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นยังเป็นพื้นที่ที่มีข้อพิพาทกันยังไม่มีข้อยุติว่าเป็นของฝ่ายใด นายพนิช วิกิตเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์และเป็นหนึ่งในคนไทยที่ถูกกัมพูชาจับกุมได้แถลงถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับโดยยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนารุกล้ำพื้นที่โดยขณะที่เดินทางไปเชื่อว่าพื้นที่ดังกล่าวยังเป็นพื้นที่ที่ยังมีข้อพิพาทไม่ได้ข้อยุติว่าเป็นของฝ่ายใดซึ่งผู้ที่พาเข้าไปก็ยืนยันว่ามีเอกสารสิทธิ์และเป้าหมายคือลงไปในหลักเขตแดนที่ 46 ที่ประชาชนได้ร้องเรียนเรื่องปัญหาที่ทำกินทั้งที่มีเอกสารสิทธิ์ซึ่งเชื่อว่าตนเองนั้นไม่ได้ถูกหลอกและเชื่อในความบริสุทธิ์ใจของอีก 6 คนที่ได้เดินทางมาด้วยแม้จะมีสถานะแตกต่างกัน
ส่วนการที่ศาลจะตัดสินคดีของนายวีระสมความคิดและนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ในคดีจารกรรมข้อมูลนายพนิชเชื่อว่าศาลจะพิจารณาเป็นเรื่องของตัวบุคคลไม่นำเรื่องมาผูกพันกับรัฐบาลไทยและมั่นใจว่ารัฐบาลจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือให้กลับมาประเทศไทยได้ส่วนเรื่องดังกล่าวทำให้ถูกมองว่าฝ่ายไทยเพลี่ยงพล้ำเรื่องของเขตแดนหรือไม่นั้นนายพนิชระบุว่าแล้วแต่คนจะมองแต่ส่วนตัวเห็นว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่นำไปสู่การเจรจาระหว่างสองประเทศสำหรับเรื่องสถานภาพความเป็นสสต้องรอการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็พร้อมยอมรับ
ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
และถ้าทางโรงพยาบาลอนุญาตในวันพรุ่งนี้ก็จะไปร่วมประชุมสภาผู้แทนราษฎร
กับสถานะของผม ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของผม
ทั้งนี้โดยส่วนตัวนายพนิชยังมั่นใจว่าสามารถทำหน้าที่สสรวมทั้งการลงมติการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญ
และผมยินดีที่จะน้อมรับ ถ้ามีการ
โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทได้รับมอบหมายจากคุณพนิษฐ์นะครับ
ได้ อย่างไรก็ตามนายพนิชได้ขอบคุณนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง
ให้ไปโรงพยาบาลเนื่องจากมีอาการอ่อนเพลียนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารบก
มีคันตามตัวเนื่องจากถูกยาติดเชื้อมาลาเรีย
และรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการต่างประเทศรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่ได้ให้ความช่วยเหลืออย่างไรก็ตามหากมีประชาชนร้องเรียนให้ไปช่วยเหลือในพื้นที่จังหวัดสระแก้วอีกก็จะเดินทางไปแต่ต้องขอตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียดเพราะยืนยันว่าไม่ต้องการรุกล้ำอาณาเขตของประเทศเพื่อนบ้านและหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นตัวอย่างไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคตกับคนไทยค่ะ
ส่วนเรื่องสุขภาพของนายพนิชนะครับทางด้านนายแพทย์โชคชัยจารุศิริพิพัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทก็เปิดเผยว่านายพนิชได้เข้ารับการรักษาตัวในวันเสาร์ที่ผ่านมาด้วยอาการอ่อนเพลียตามร่างกายคันตามร่างกายจากการถูกแมลงสาบและตัวเลือดกัดรวมถึงมีไข้และท้องเสียทั้งนี้ครับผลการตรวจจากห้องปฏิบัติการการแพทย์สงสัยว่าอาจจะมีการติดเชื้อมาลาเรียและไข้ไทฟอยด์หรือว่าไข้รากสาดจึงทำการรักษาด้วยยาปฏิชีวนะซึ่งในขณะนี้ครับต้องพักรักษาตัวและสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด
ร้องเรียน และพวกเราเองเนี่ยได้ทราบถึงปัญหาของประชาชนในพื้นที่ เราก็มีความจำเป็น และผมเองในฐานะสสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสสที่อยู่ในกรุงเทพ แต่ถ้ามีประชาชนมาร้องเรียน และผมเองเป็นสสที่ใหม่ ก็เชื่อว่าสิ่งที่เราต้องทำและสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือ การที่ลงไปดูพื้นที่ให้ได้เห็นกับตาตัวเอง นี่คือเจตนาของพวกเรา และผมเชื่อว่าเป็นเจตนาที่บริสุทธิ์ของทั้ง7ท่านที่ไปในวันนั้น แต่แน่นอนครับว่าสถานะของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันไป
แม้จะยังคงไม่มีความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับการดำเนินการของทางการไทยที่จะให้กัมพูชานั้นรื้อถอนป้ายที่มีการประณามว่าไทยรุกล้ำดินแดนบนวัดแก้วสิกขาคีรีไปได้นะคะแต่ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ระบุว่าจะต้องมีการประท้วงเรื่องดังกล่าวจากทางกัมพูชาค่ะเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวนั้นยังไม่มีการปักปันเขตแดนค่ะจากกรณีทหารกัมพูชาจัดทำป้ายข้อความว่าผู้รุกรานผู้ล้ำดินแดนเขมรที่บริเวณหน้าวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระด้านทิศตะวันตกของปราสาทเขาพระวิหารซึ่งทางฝ่ายไทยก็ได้เรียกร้องให้มีการรื้อถอนป้ายดังกล่าวออกไปเนื่องจากอยู่ในพื้นที่ที่ยังไม่มีการปักปันเขตแดนโดยทางฝ่ายกัมพูชาแจ้งว่าจะรื้อถอนออกไปได้ก็ต้องได้รับคำสั่งจากสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเท่านั้น
ขณะเดียวกันครับทหารไทยที่เป็นชุดประสานงานจำนวน 5 คน ซึ่งประจำการอยู่ที่วัดแก้วสิกขาคีรีสวาระยังคงรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ผู้บังคับบัญชาได้รับทราบและเฝ้าสังเกตสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาอย่างใกล้ชิด โดยทางด้านนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าป้ายดังกล่าวจัดทำขึ้นในพื้นที่ที่ยังไม่มีการปักปันเขตแดนซึ่งจะต้องไม่มีการสร้างสิ่งปลูกสร้างใดๆอย่างเด็ดขาดการกระทำดังกล่าวจึงไม่ถูกต้องอย่างไรก็ตามนะครับบริเวณดังกล่าวนี้อยู่ในเขตรับผิดชอบของทหารและกระทรวงการต่างประเทศที่จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ซึ่งคาดว่าเรื่องนี้จะต้องมีการประท้วงฝ่ายกัมพูชาอย่างแน่นอนครับ
นายสมศักดิ์ยังกล่าวอีกว่าหากมีการสู้รบกันขึ้นตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณดังกล่าวจริงก็คงจะไม่เกิดผลกระทบเนื่องจากไม่มีประชาชนเข้าไปอาศัยอยู่บริเวณนั้นมานานแล้วและเชื่อว่ารัฐบาลจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ในเร็วๆนี้ค่ะ
ทางด้านโฆษกพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยครับพร้อมทั้งคนไทยบางส่วนที่ถูกกัมพูชาจับกุมก็ร่วมกันแถลงจับโกหกนายกรัฐมนตรีครับเกี่ยวกับปัญหาเขตแดนบริเวณด้านจังหวัดสระแก้วโดยชี้ให้เห็นว่านายกรัฐมนตรีนั้นพยายามหลีกเลี่ยงที่จะพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์กับฝ่ายไทย ในขณะที่ทางด้านพลตรีจำลองศรีเมืองครับก็ย้ำว่าในวันพรุ่งนี้นั้นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจะมีการชุมนุมกันครับ นายปานเทพพัวพงพันธ์โฆษกพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยพร้อมด้วยนายเทพมนตรีลิมปะพยอมนักวิชาการอิสระที่ติดตามปัญหาเขตแดนไทยกัมพูชาและคนไทยบางส่วนจากคณะ7คนไทยร่วมกันแถลงข่าวข้อเท็จจริงกรณีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีชี้แจงเกี่ยวกับปัญหาเขตแดนไทยกัมพูชาบริเวณที่คนไทยทั้ง7คนถูกทหารกัมพูชาจับกุมตัวไปดำเนินคดีโดยนายปานเทพระบุนะครับว่านายกรัฐมนตรีพูดความจริงเพียงบางส่วนและยังมีการบิดเบือนโดยหลีกเลี่ยงไม่ยอมพูดถึงค่ายหนองจานของผู้อพยพชาวกัมพูชาและสระน้ำขององค์การสหประชาชาติหรือว่า UN ที่อยู่ในพื้นที่ไทยดังนั้นเมื่อคนไทยทั้ง7คนยังเดินไปไม่ถึงสระน้ำแสดงว่ายังอยู่ในพื้นที่ของไทยแต่รัฐบาลไทยไม่เคยใช้ข้อมูลนี้ไปยื่นคัดค้านทางด้านกัมพูชาเพื่อช่วยเหลือคนไทยที่ถูกจับกุมครับ
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังเป็นผู้ระบุเองว่าตามกรอบการเจรจาได้ทำข้อตกลงกับกัมพูชาว่าหากเกิดกรณีเช่นเดียวกับคนไทยทั้ง7คนนั้นจะต้องไม่มีการนำตัวขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงต้องถือว่ากัมพูชาละเมิดข้อตกลงแต่รัฐบาลไทยก็ไม่ได้ใช้มาตรการตอบโต้ใดๆทั้งสิ้นส่วนที่นายกรัฐมนตรีอ้างว่าไม่เคยพูดว่าคนไทยทั้ง7คนล้ำเขตแดนกัมพูชาแต่ในความเป็นจริงรัฐมนตรีหลายคนในรัฐบาลรวมถึงข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงกลาโหมอีกหลายคนได้ออกมาระบุว่าคนไทยทั้ง7คนรุกล้ำเขตแดนกัมพูชาไปแล้วทำให้กัมพูชาสามารถใช้เป็นข้ออ้างมาแสดงอำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนไทยได้ นายปานเทพยังย้ำว่าทางการไทยไม่สามารถแบ่งแยกเรื่องการปักปันเขตแดนกับคำพิพากษาของศาลกัมพูชากรณีคนไทยทั้ง7คนตามที่นายกรัฐมนตรีกล่าวอ้างเนื่องจากคดีนี้คนไทยถูกกล่าวหาว่าล้ำเขตแดนกัมพูชาดังนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเท่ากับว่าไทยได้สูญเสียอธิปไตยบริเวณหลักที่ 46-48 ไปแล้วโดยพฤตินัยจากการที่นายกรัฐมนตรียึดมั่นแต่ MOU 2543 ค่ะ
ประการที่ 6 ประเทศไทยได้สูญเสียอธิปไตยเหนือดินแดนบริเวณหลักเขตที่ 46 47 ไปแล้วโดยพฤตินัย เพราะ MOU 2543 โดยดูจากวิดีโอเส้นทางเดินของ 7 คนไทยจะพบว่า ราษฎรไทยเข้าไปทำกินในที่ดินของตัวเองไม่ได้แล้ว เพราะมีชุมชนและทหารกัมพูชายึดครองดินแดนไทยฝ่ายเดียว โดยเงื่อนไข MOU 2543 ระบุในข้อ 5 ว่า ระหว่างการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนไม่แล้วเสร็จ ห้ามเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมทำให้กัมพูชาเป็นฝ่ายได้เปรียบ เพราะหากเจรจาตกลงตามที่กัมพูชาต้องการไม่ได้ กัมพูชาก็ได้อาศัยเงื่อนไขดังกล่าวทำให้การเจรจาไม่แล้วเสร็จไปเรื่อยๆ
เช่นเดียวกับนายเทพมนตรีที่ระบุว่าคำชี้แจงของนายกรัฐมนตรีเมื่อคืนไม่เป็นความจริงนะครับและหลีกเลี่ยงไม่ยอมพูดถึงค่ายหนองจานของผู้อพยพชาวกัมพูชาที่ตั้งอยู่ในดินแดนไทยทำให้คนไทยหลงประเด็นทั้งนี้กองกำลังบุรพาเองก็มีหลักฐานแน่ชัดว่านอกจากทหารกัมพูชาจะบุกรุกเข้ามาในดินแดนไทยแล้วยังทำลายหลักที่ 48 ไปแล้วส่วนพื้นที่หลังรั้วลวดหนามในแผนที่ที่นายกรัฐมนตรีนำมาแสดงก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ใช่ดินแดนของไทยแต่รั้วลวดหนามดังกล่าวถูกขึงขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อพยพชาวกัมพูชาล้ำเข้ามาหลังจากเคยเกิดเหตุการณ์คนไทยถูกยิงโดยกองกำลังไม่ทราบฝ่ายพร้อมตั้งคำถามนายกรัฐมนตรีว่าเหตุใดจึงถอนกำลังทหารจากพื้นที่ที่ยังปักปันเขตแดนไม่แล้วเสร็จ
เอกสารของ กองกำลังบูรพา ระบุว่าหลักเขตที่ 46 และ 48 ตำบลโนนหมากมุ่นกิ่งอำเภอโคกสูงถูกราษฎรกัมพูชาบ้านโชคชัย พี่น้องสื่อมวลชนจำได้ใช่ไหมครับว่ากองเขตแดน กรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศรวมทั้ง กรมแผนที่ทหารนั้นพูดถึงบ้านโจกเจียกหรือโจกเจียก ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าบ้านโชคชัย กองกำลังบูรพารู้ดีว่า ชุมชนโจกเจียกและโชคชัยนั้นได้ลุกล้ำเข้ามาดินแดนประเทศไทย รวมเนื้อที่ทั้งหมดที่รายงานในปี 2551 ต่อคณะกรรมาธิการเนี่ย บอกว่า รวมเนื้อที่ที่ล้ำเข้ามาเนี่ย 400 ไร่ แล้วก็ลุกเข้ามาดินแดนประเทศไทย 300 เมตร แล้วก็ยังพบว่าหลักเขตที่ 48 ได้ถูกทำลายทิ้งไปแล้วด้วย มันหมายความว่าไงฮะ
ด้านนายไตแน่มุ่งมาจนหนึ่งในคนไทยที่ถูกทหารกัมพูชาจับกุมตัวนะคะได้ร่วมแถลงข่าวจับผิดคำพูดของนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับจุดที่คณะของคนไทยถูกจับกุมว่าข้อเท็จจริงคือได้ถูกจับกุมแล้วก็ยึดกล้องวิดีโอตรงจุดที่ยังไม่ได้ล้ำแดนกัมพูชาแต่ถูกควบคุมตัวเดินมายังจุดที่นายกรัฐมนตรีพูดถึงแล้วถูกทหารกัมพูชาบันทึกภาพเพื่อสร้างหลักฐานเท็จค่ะ
จุดนี้แหละครับที่ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็ตัดกันเนี่ยนะครับจากเส้นหลัก 46 มาหลัก 47 แล้วตัดเป็นแนวตรงเนี่ยจุดนี้จะเป็น 55 เมตร ซึ่งทางกัมพูชาถ้าแผนที่เมื่อคืนที่ท่านนายกแถลงนะครับที่เขียนว่าเส้นสีแดงนะครับกัมพูชาอ้างว่าจับคนไทยณจุดนี้นะครับนั่นถ้าพูดถึงตำหลักความจริงอ่ะทำไมผมจะต้องมาถูกจับกุมจุดนี้มันควรจะเป็นถูกจับกุมที่จุดยึดกล้องวิดีโอถูกต้องไหมครับดีนะครับที่กัมพูชาเขาไม่เอาไปผมไปถ่ายรูปที่พนมเปญแล้วบอกผมล้ำไปจนถึงพนมเปญ ถูกต้องไหมฮะโดยหลักความจริงนะครับนั้นตรงนี้เนี่ยผมจึงมองว่าหลัก 46 หลัก 47 ถ้าผมถูกยึด กล้องวิดีโอตรงนี้ผมยังไม่ได้ล้ำแดนผมยังไม่ได้ล้ำแดนกัมพูชานะครับ
ขณะที่ทางด้านพลตรีจำลองศรีเมืองแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกล่าวย้ำว่าพันธมิตรจะเดินหน้าชุมนุมใหญ่ในวันพรุ่งนี้เวลา 14 นาฬิกานะครับที่สะพานมัฆวานเพื่อเรียกร้องนายกรัฐมนตรีให้ยกเลิก MOU ปี 43 และผลการประชุม JBC เพื่อปกป้องดินแดนไทยไม่ให้ถูกกัมพูชายึดครองโดยจะชุมนุมแบบปักหลักพักค้างไม่ชนะไม่เลิกครับ
ไม่ว่าจะตัดสินออกมาอย่างไรก็ตาม เพราะศาลเขมรไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเอาคนไทยไปขึ้นศาล เพราะว่าผิดกฎหมายระหว่างประเทศและมาจับในดินแดนไทยด้วย 2 ขอ ให้นายกประกาศอย่างแข็งกร้าวต่อนายฮุนเซนว่าให้ปล่อยตัวคนไทย7 คน ทันทีโดยไม่มีเงื่อนไข เชิญถามต่ออีกครับ
การชุมนุมจะยืดเยื้อไหมครับวันที่
ขึ้นอยู่กับนายก ถ้านายกไม่ยอมออกมาทำหน้าที่ปกป้อง ผืนแผ่นดินไทย เราในฐานะเป็นเจ้าของแผ่นดินด้วยไม่ใช่เป็นของนายกหรือรัฐบาลเท่านั้น เราก็จะชุมนุมไม่เลิกครับ